สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็เปิดเทอมวันแรกนะคะ เปิดเทอมวันแรกในวันนี้เราจะมาเริ่มต้นกันที่วิชาคณิตศาสตร์ก่อนนะคะ วิชาคณิตศาสตร์เราเรียนค้างกันไว้ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนหยิบหนังสือ แบบฝึกหัดเล่มเดิมขึ้นมาก่อนนะคะ หยิบเล่มเดิมขึ้นมาก่อน เราจะมาต่อกันเล่มเดิมก่อนนะคะ ก็คือเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและการลบนะคะ เปิดไปที่หน้า 146 นะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มทำกันที่หน้า 146 147 และ 148 นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะยกก่อนที่คุณครูจะให้นักเรียนทำนั้น คุณครูจะ แสดงตัวอย่างให้ดูก่อนนะคะ เอาละค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูกันที่ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างของการโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนะคะสำหรับในตอนนี้นั้น เรื่องโจทย์ปัญหาจะนักเรียนจะต้องอ่านโจทย์เอง แล้วก็คิดวิเคราะห์เองว่าโจทย์ข้อนี้เป็นบวกหรือว่าเป็นลบ ที่ผ่านมานั้นเราเรียนมาแล้วเรื่องโจทย์ปัญหา แต่ว่ามันจะเป็นลักษณะว่าถ้าเป็นเรื่องลบคุณครูก็จะให้ทำเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาการลบทั้งหมด ถ้าเป็นเรื่องบวกก็จะเป็นเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาการบวกทั้งหมด แต่คราวนี้มันจะ ปนกัน มันจะอยู่ปนกันนะคะนักเรียนต้องอ่านเองและคิดวิเคราะห์เองว่าข้อนี้เป็นบวกหรือว่าเป็นลบนะคะ เอาละค่ะ มาดูกันที่ตัวอย่างเลย เริ่มต้นจาก โจทย์ข้อแรกนะคะ ก็คือว่า พ่อมีมะม่วงอยู่8ผล เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ พ่อมีมะม่วงอยู่8ผล นะคะ ซื้อมาเพิ่ม อีก9ผล พ่อมีมะม่วงทั้งหมดกี่ผล เห็นไหมคะโจทย์ปัญหา นั้น จะประกอบไปด้วยสิ่งที่โจทย์ถามกับสิ่งที่โจทย์บอก สิ่งที่โจทย์ถามนั้นจะอยู่ที่ประโยคสุดท้ายของโจทย์ปัญหานะคะ อย่างเช่นข้อนี้ก็คือโจทย์ถามว่าพ่อมีมะม่วงทั้งหมดกี่ผลนะคะ ต่อไปเราจะมาเติมข้อมูลในสิ่งที่โจทย์บอก สิ่งที่โจทย์บอกมีด้วยกัน2ประโยค ก็คือประโยคแรก พ่อมีมะม่วงกี่ผลใช่ไหมคะ พ่อมีมะม่วงกี่ผลคะ เราก็เติมลงไปเลยจากสิ่งโจทย์บอก พ่อมีมะม่วงกี่ผลคะ8ผล แล้วก็ใส่8ต่อไป สิ่งที่โจทย์บอกอันดับต่อไปก็คือว่าซื้อมาเพิ่มอีกกี่ผลคะ9ผลเราก็เติมลงไปเมื่อเราวิเคราะห์แล้วว่าโจทย์ข้อนี้จากที่อ่านพ่อมีมะม่วง8ผล ซื้อมาเพิ่มอีก9ผลโจทย์ถามว่าพ่อมีมะม่วงทั้งหมดกี่ผล จากการอ่านแล้วคิดวิเคราะห์แล้วข้อนี้จึงเป็นโจทย์ของการบวกเพราะฉะนั้นเราก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า8บวก9เท่ากับ17นะคะ8บวก9เท่ากับ17ก็คือเอา8ไว้ในใจนับต่อไปอีก9 8แล้ว9 10 11 12 13 14 5 16 17นะคะคำตอบจึงได้เท่ากับ17ถ้านักเรียน ไม่ใช้นิ้วนับนั้นก็ใช้วิธีการขีดแบบนี้นะคะเอา8ไว้ในใจนับต่อไป อีก9นะคะ8แล้ว9 10 11 12 13 14 15 16 17นะคะนับได้9ขีดแล้วก็คือแสดงว่าคำตอบข้อนี้ก็คือเท่ากับ17 8บวก9เท่ากับ17นะคะเอาละค่ะเราไปดูโจทย์ข้อต่อไปกัน เอาละค่ะทีนี้พอมาถึงข้อต่อไปนั้นเราก็มาทำการอ่านโจทย์เช่นเดิมโจทย์บอกว่าพี่มีเงิน15บาท ให้น้องไป5บาท พี่เหลือเงินกี่บาทนะคะเราก็มาดูเหมือนเดิมค่ะมาดูสิ่งโจทย์ถามโจทย์ถามว่าพี่เหลือเงินกี่บาทคำว่าเหลือกี่บาทนี่แสดงว่าเป็นไงคะตีความได้เลยว่าโจทย์ข้อนี้ต้องเป็นลบอย่างแน่นอนนะคะทีนี้ เราก็มาเติมในสิ่งโจทย์บอกเขาให้เติมนะคะว่าพี่มีเงิน ในโจทย์บอกว่าพี่มีเงินกี่บาทคะ15บาท ให้น้องไปกี่บาทคะ5บาทเราจึงเขียนประโยคสัญลักษณ์นี้ได้ว่า15ลบ5เท่ากับ10นะคะอันดับแรกเราเคยเรียนมาแล้วถึงวิธีการลบแบบ นับต่อก็คือว่าให้เอาตัวที่อยู่เครื่องหมายลบเนี่ยไว้ในใจใช่ไหมคะก็เอา5ไว้ในใจนับต่อไปให้ถึง15 5แล้ว6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เราก็มาดูสิคะว่าเรานับขีดเราขีดได้กี่ขีด1ขีด2ขีด3ขีด4ขีด5ขีด6ขีด7ขีด8ขีด9ขีด10ขีดแสดงว่า15ลบ5เท่ากับ10เพราะฉะนั้นเราก็ตอบได้เลยค่ะว่าพี่เหลือเงินทั้งหมดพี่เหลือเงิน10บาทแบบนี้นะคะเอาละค่ะตัวอย่างวันนี้ครูยกไปให้แล้ว2ข้อสำหรับ โจทย์ปัญหาการบวกและการลบนะคะ ให้นักเรียนลองไปทำแบบฝึกหัดดูนะคะ ไปสังเกตดูว่า สังเกตดูตัวอย่างว่าอ๋อถ้าตัวอย่างโจทย์ถามแบบนี้ก็คือ เป็นของโจทย์เป็นลักษณะของการบวก แบบนี้เป็นลักษณะของการลบนะคะเอาละค่ะไปดูกันที่การบ้านเลยค่ะ การบ้านวันนี้ก็คือว่าให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด คณิตศาสตร์นะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดเล่มที่ 1 เล่มเดิมก่อนนะคะ หน้าที่ 146 147 148 นะคะ เอาละค่ะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ก็เอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ